โอ้ทุกคนตอนนี้แม่น้อยนั่งอยู่บนตัวหุ่นยนต์ตัวใหญ่มากโอ้โหสุดยอดเลย แม่เจ้าโอเค
ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนพาลูกสาวเที่ยวคลิปนี้อยู่บ้านหุ่นเหล็กอ่างทองนะครับเดี๋ยวจะพามาชมหุ่นเหล็กสวยๆในนี้กันครับมีหลายตัวเลยไปเลยครับ
โอเค อ่ะ หนู
ตอนนี้แม่น้อยก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะตั๋วนะครับผู้ใหญ่หกสิบนะครับเด็กสามสิบที่นี่เปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงปิดห้าโมงอ่ะไปไปเลย
ไป
เปิดเก้าโมงปิดห้าโมงเย็นนะครับ
ว้าว
นี่ครับเข้ามาบรรยากาศ ภายในบ้านหุ่นเหล็กก็จะมีตัวนี้ต้อนรับก่อนเลยครับ
อู้หนู
นี่ครับ โอ้โห
นี่
ทีนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะ
อ่า โอเค
น้องเฟรมแม่น้อยพ่ออยู่นี่เอ้
เฮ
ข้างบนสู้งไหม
สูงมาก
สูงมากใช่ไหมโอเค โอ้ตรงนี้โอเคอ่ะสวยดี ไปเดี๋ยวพ่อขึ้นไปหา น้องเฟรมก็ไปเล่นสไลเดอร์รอโอเคนะ ตามลุงพลมาเลยครับนี่เข้ามาในนี้นะมีสไลเดอร์นะน้องๆเล่นสนุกแน่ตอนนี้น้องเฟรมไปรออยู่ที่สไลเดอร์ใหญ่แล้วครับน้องเฟรมลงสไลเดอร์ให้น้องๆดูหน่อยซิแล้วอ่ะพอนับหนึ่งสองสาม let's go ยูฮู ว้า สนุกไหม โอ้อ่ะไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึงโอ้สุดยอดเลยครับบ้านหุ่นเหล็กก็มีสไลเดอร์ให้เล่นนะครับหนึ่งสองสาม ยูฮู โอ้โห อ่ะเดี๋ยวรอบนี้แม่น้อยเล่นมั่งนะครับ หนึ่งสอง สาม ยูฮู โอ้โห ทุกคนตอนนี้ลุงพลออกมาจากสไลเดอร์แล้วนะไม่น่าเชื่อว่าบ้านหุ่นเหล็กอ่างทองนะจะมีสไลเดอร์ให้เล่นสนุกด้วยครับผู้ปกครองท่านไหนพาน้องๆมาจุดสไลเดอร์ห้ามพลาดนะครับเราไปชมอีกโซนหนึ่งครับ โซนนี้ก็มีหุ่นยนต์ที่น่าสนใจอีกหลายตัวเหมือนกันครับไปเลยครับผม จุดนี้นะครับจะมีร่มให้ฟรีด้วยครับเพราะว่าจะอยู่กลางแจ้งอ่ะได้หรือยังลูก น้องเฟรมก็จะเลือกร่มสีส้มนะอ่าน้องเฟรมกลางเลยอ่าตอนนี้ลุงพลมาอยู่โซนด้านในสุดแล้วนะโซนนี้จะเป็นโซนกลางแจ้งนะครับตามลุงพลมาเลย นี่ครับโซนนี้จะ เป็นหุ่นเหล็กค่อนข้างใหญ่และอลังการนะใหญ่กว่าในร่มตะกี้นี้นะครับดูตัวนี้สิ หุ่นไก่ชนตัวเบิ้ลเริ่ม ตัวใหญ่ไหมลูก ตัวใหญ่มากโห ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกวัวกระทิงนะ โอ้มีหมูป่าด้วย <laughs> นี่ น้องเฟรม Wonder Girl อันนี้ก็เป็น Ant-Man ครับในเรื่อง Avengers นะ โอเค อันนี้ก็เรื่องอะไรเรื่องยักษ์ป่ะ เรื่องยักษ์ว้า
ใหญ่มาก
โอเค นี่ครับ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น คิงคองเนาะ อ่าน้องเฟรมนี่ตอนนี้เรามาอยู่โซน Transformer แล้ว นี่ครับ หุ่น ยิ่งใหญ่อลังการมากมาดูตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ออปติมัสพราม โหสุดยอดตัวใหญ่มาก นี่ โซนนี้ใหญ่เนาะแม่เนาะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มากครับ นี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
โอ้ตัวนี้เมกาทอน น้องๆดูสิดูตัว ลุงพลเด้ ตัวลุงพลแค่นี้เอง <laughs> สุดยอด นี่ออปติมัสพามตัวเล็กก็มีนะตัวนี้สวย หุ่นพวกนี้เขาทำมาขายด้วยนะใครสนใจก็ ซื้อได้นะครับเอาไปโชว์ที่บ้านหรือว่าใครเปิดร้านนะครับ เปิดกิจการก็เอาไปโชว์สวยๆได้นะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Transformer โอ้อันนี้ถือว่างานเนียนมากเลยนะแม่
ใช่
สุดยอดเลย <laughs> ข้าคือผู้บัญชาการอ่า Decepticon บุกแล้วว้าวอ่ะไป นี่ ขึ้นได้ไปเดี๋ยวพลพาขึ้นไป วิวด้านบนจะสวยไหม โอ้ครับตอนนี้ พ่อพลก็ขึ้นมาด้านบนแล้ว อ่าตามพ่อมาเลยแม่น้อย และนี่คือวิวด้านบนครับ ไปด้านนี้ก่อนเลย และนั่นคือถนนสายเอเชียที่ลุงพลมานั่นเองตัวนี้คือ Optimus Prime ตัวนี้คือ Megatron ส่วนตัวนี้ตัวตัวก็เด่นเหมือนกันแต่พ่อจำชื่อเรื่องไม่ได้ วนไปนู่นเลยอันนี้บับเบิลบี
โอ้ดูตัวนี้ ว้า
บับเบิลบีมีฟันใส่แว่นด้วยน้องๆเออเอามานี่ตรงนี้
สวย
เนี่ยครับงานหุ่นเหล็กที่นี่นะ จะ ประกอบกันอยู่ด้านในนั่นเองครับพื้นที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับ โอเคเลย นี่มีตัว <laughs> เซมิโก้ในเรื่อง Lord of the Ring ด้วยนี่แม่มาซูมหน้า ซูมหน้าตัวนี้โอเค
ว้าว
อ่า โอเคแต่น้องเฟรมครับจะขอมาเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะอ่าแม่น้อยพาน้องเฟรมไปสนามเด็กเล่นก่อนเลย
ไป ไป
สนามเด็กเล่นก็จะมีจุดนั่งเล่นชิมกาแฟนะครับแล้วก็กินของว่างไปนะครับ แล้วก็มีแทมเบอรีนนะนี่
แทมโพลีน
ให้เด็กๆได้กระโดดกันนะครับน้องๆอันนี้คือบรรยากาศ มุมบนของโซนแรกนะ ก็คือโซนสนามเด็กเล่นนั่นเองครับเด็กๆก็กำลังเล่นสไลเดอร์กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นที่นั่งนะครับให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งกินของว่างนั่งจิบกาแฟนะครับรอเด็กๆเล่นสนุกสนานกันนี่ถัดมาจากสนามเด็กเล่นน้องเฟรมก็เล่น ตัวรถตักจำลองนี่ก่อนเลยนะโอ้โหกำลังสนุกเลยครับอ่าดึงเข้าไปดึงเข้าไปลูกนั่นแหละเก่งมากอ่ะหมุนหมุนไปทางนู้นแล้วก็ดำทิ้งไปเลยโอ้โห
เออ แมคโคร
ดำทิ้งลงมาเลยว้าวเป็นไงสนุกไหม โอ้ครับมีของเล่นตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะ อ่าลูดอีกแล้วลูดอีกแล้วลูดอีกแล้ว อ่ะหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้อ่ะมาทิ้งตรงนี้มั่งทิ้งตรงนี้มั่ง นั่นแน่ โอเค อ้อสนุกใหญ่ครับน้องเฟรมตอนนี้ ก่อนครับด้านบนนี้ก็มีอ่าหุ่นนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันครับอ่ะปาแม่น้อยพาไปเลยครับเป็นเรือนไทยนะครับ นี่ <laughs> ขึ้นมาก็เจอเจ้าหุ่นกระป๋องนี่ก่อนเลย ไปครับอ่ะน้องเฟรมพาไปชมนี้ข้างบนเป็นอะไร ขึ้นมาด้านบนนะครับนี่ก็จะเป็น หุ่นกระป๋องมินเนี่ยนนะโอ้มีที่นั่งตรงนี้ด้วย นี่ครับ ใครขึ้นมาข้างบนเมื่อยก็นั่งตรงนี้ได้นะอ๋อ
นี่ เนาะ
อ่ะ bye bye หน่อยสิ
หัวใจ
bye bye หน่อย โอเค นี่ครับ เอาปาไปชมด้านในกันด้านในเป็นแอร์ เข้าไปด้านในนะโอเคกรุณาถอดรองเท้าด้วยอ่ะ นี่ครับ เข้ามาด้านในก็จะมี รูปปั้นองค์ลอยของพระเกจินะครับแต่ลุงพลไม่ทราบว่า เป็นหลวงพ่ออะไร ส่วนซ้ายมือนี้แน่นอน หลวงปู่ทวดนั่นเองครับทุกคน นี่หลวงปู่ทวด ขวามือหลวงปู่ทวดนะครับก็ซ้ายมือเดี๋ยวเข้าไปด้านในต่อกันเลยครับ เข้ามาด้านในนะครับแผ่นซ้ายมาก่อนเลย ก็มีท้าวเวสสุวรรณ
พ่อพิฆเนศ
โอ้สวยอ่ะแล้วก็มีองค์พ่อพิฆเนศด้วยนะ เนี่ยครับ องค์พ่อพิฆเนศเนี่ยครับแม่ ทำมาจากน็อตนะแม่ดูสิ
ใช่
ปราณีตสวยงามมาก งดงามมากครับทุกคน คนทำนี้ต้องมีแบบ หัวแบบ เก่งมากเนาะแม่ ด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปนะแต่อันนี้จะจะไม่ใช่เป็นทำมาจากเศษเหล็กเศษน็อตแล้ว ก็จะเป็นรูปหล่อจากทองเหลืองจาก
นี่จะเป็นน็อต
เรซินเรซินอ่า
นี่จะเป็นน็อต
เป็นน็อตก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ครับ นี่ หยอดทำบุญหน่อยครับตู้บริจาค สมทบทุนครับผมแน่สาธุด้วยลูกสาธุสวยๆโอเคฝากคุ้มครองนะลูกนะ นะครับด้านบนเป็นแอร์นะครับแล้วก็บรรยากาศก็จะเหมือนมาเที่ยววัดนะครับ <laughs> มีการเปิดให้มีเสียงพระสวดก็รู้สึกว่า บนนี้ผ่อนคลายดีนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปชม จุดอื่นด้านในกันต่อครับยังมีหุ่นสวยๆหุ่นที่น่าสนใจอีกหลายตัวเลยนะน้องๆ ตามลุงพลไปเลยครับ นี่ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้แม่น้อยก็นั่ง
เท่ไหม
chopper ก่อนเลยครับผมก่อนที่จะเข้าไปด้านใน โอ้โห น้องๆครับก่อนที่ลุงพลจะพาน้องๆเข้าไปด้านในนะเดี๋ยวเข้ามาดู ในห้องนี้ก่อนครับในห้องนี้นะเป็นปรับอากาศแอร์เย็นๆเลยครับแล้วก็มีพวก Transformer นะแล้วก็มีพวก Iron Man นะหลายตัวสวยด้วยครับไปตามลุงพลมาเลยครับนี่ เนี่ยแม่แผ่นนี้ก่อนเลยแผ่นนี้ก่อนเลยนี่ครับ นี่ออปติมัสพรามอ่ามา นี่ครับโอ้สวยบางตัวลุงพลก็ไม่รู้จักชื่อน้องเฟรมรู้จักชื่อไหม <laughs> โอ้นี่มีหัวใจด้วย อ่ามาตามลุงพลมาเลยครับนี่ตัวอะไรนี่แม่แม่มาดูตัวนี้ นี่ส่วนตัวนี้ แช็กกี้ ใช่ ซูมเข้ามาเลยน่ากลัวมากครับ โอ้โหแช็กกี้อีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่ นี่ครับ ซูมเข้ามาดูหน้าชัดๆหน่อย <laughs> โอ้โหตาเหลือกเลยนะน้องๆน่ากลัวมากใช่นี่นี่นี่ มีมีดด้วย ไปครับ นี่ส่วนในตู้กระจกนี้นะจะเป็นไอรอนแมนครับ ลุงพลพูดได้ตามที่ลุงพลรู้จักนะอันนี้เป็นไอรอนแมนเวอร์ชั่นที่หนึ่งเลยครับ ภาคแรกนี้เป็นภาคที่ลุงพลชอบดูมาก ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพื่อนของไอรอนแมนใส่นะครับ ไหนโอเค นี่ตัวนี้ก็สวยนะ โอเคเลยนี่ครับ มีสี่ตัวนะในตู้กระจกนี้นะครับโอเค ไหนลูก อะไรโอ้นู่น น้องเฟรมนั่งรถ chopper
ว้าว
โอ้โหอ่ะแม่ซูมน้องเฟรมสินั่งรถ chopper นี่โอ้โห เหมือนพ่อจะมีแผลเลือดไหลแล้วตะกี้นี้ น้องเฟรมตอนนี้พ่อกำลังจะแปลงร่างเป็นไอรอนแมนแล้วว้าวโอ้โห อันนี้เหมือนจริงมาก น้องๆอันนี้คือแท่นแปลงร่างของไอรอนแมนนั่นเองนะ คนครับตอนนี้ลุงพลเข้ามาอยู่ด้านในของห้องที่เข้ามาแล้วนะครับ ด้านในนี่มีของเยอะมากน้องเฟรม มานั่งรถอันนี้กับพ่อเร็ว มาเลยแม่เร็ว นี่ อ่ะขึ้นมาเลย นี่ครับ มันเป็นรถของหนังเรื่องอะไรไม่รู้ น้องๆแต่มันเท่มากว้าว โอ้โหเป็นไงเท่ไหม โอ้โห น้องครับตอนนี้ลุงพลมาอยู่หน้าห้องเอเลี่ยนแล้วข้างในสวยมาก ดูสิครับ เอเลี่ยนกับเทอร์มินาเตอร์ครับ ไปชมตั้งแต่ตัวแรกกันเลย ดูตัวใหญ่มากโอ้ยแม่เจ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวคุณแม่นะคะ ใช่โอ้โหน่ากลัวมากซูมหน้าหน่อยซูมมาซูมหน้าให้น้องๆดูหน่อยแม่น้อย โอ้โห ตาเหลือกเลยครับตัวนี้เป็นเทอร์มินาเตอร์ลูกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอเลี่ยนเอเลี่ยนเหมือนกันโอ้โหดู สวยงามมาก ตัวนี้ก็เอเลี่ยนลูกอ่าโอเคครับตามมาเลยออกมาจากห้องเอเลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะอ้าว ห้ามขึ้นลูก <laughs> ข้างบนขึ้นไม่ได้ น้องเฟรมมีป้ายบอกว่า stop ห้ามขึ้นเซ็งเลยจะขึ้นไปดู The Hulk ซะหน่อยอ่ะแม่ลอง pan ซูมให้น้องๆดูหน่อยนู่นเห็นไหมครับ ด้านบน นี่แล้วก็จะมีเอเลี่ยนด้วย แล้วก็จะมีไอรอนแมนด้วยไอรอนแมนด้วยอ่ะเนี่ยครับ ลุงพลให้แม่น้อย pan ให้ดูนะก็จะประมาณนี้นะข้างใน ป่าครบแล้วครับอ่ะป่าตอนนี้ลุงพลก็ออกมาจาก ในห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่อกันครับผมป่ะ นี่แผ่นนี้เลยอันนี้อะไร ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับ Transformer นะตรงนี้ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวอ่านี่ มีร้านขายของด้วยน้องเฟรมมีร้านขายของด้วย ก็พวกพวงกุญแจของที่ระลึกนะแล้วก็เสื้อ นี่ก็จะเป็น เหล็ก หุ่นเหล็กนะครับ โอเคก็ในร้านก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ไปไปดูด้านในกันต่อ ใช่มีสระน้ำด้วยลูก ทุกคนครับนี่น้องๆมาดูโซนนี้กันแม่น้อยแพนสระน้ำให้ ชมหน่อยสินี่เป็นโซนสระน้ำนะครับห้ามว่ายน้ำนะโซนนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น ห้องน้ำสุภาพสตรีนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายครับ โอ้โหถัดออกมาจากโซนห้องน้ำกับสระน้ำก็จะเป็นโซนนี้ครับนี่โซน ทำหุ่นนะครับเนี่ยครับเศษเหล็กเต็มไปเลยนี่ นี่ไงพวกเศษเหล็กวัสดุอุปกรณ์นะที่เอามาทำเป็นหุ่น โอ้เขาเก่งเนาะเนี่ยครับ เอามาทำจนเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ครับถือว่า โอเคมาก ถือว่าเก่งมากนะ ความคิดสร้างสรรค์สุดยอด ด้านในก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะน้องๆโอเค เดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อครับไป นี่ครับน้องๆมีรถสีแดงด้วยนะ รถสีแดงมีฟันด้วย แต่ตรงนี้ห้ามนั่งนะครับก็สวยดีส่วนข้างในก็ นี่แม่มาดูนี่ ข้างในก็มีคนเหล็กนะ Terminator นะครับนำแสดงโดยอาโนชวาสเนเกอร์นั่นเองน้องเฟรมมาดูหุ่นเหล็กแล้วนี่ อาโนชวาสเนเกอร์ครับโอ้โหนี่ ลูกกระสุนอันใหญ่มากสุดยอด ไป น้องๆครับโซนด้านในยังมีอีกเยอะเลยนะตามลุงพลมาเลยครับ เข้ามาก็มีตัวนี้ก่อนเลย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่น้องเฟรมมานั่งตัวนี้ นี่ครับ ว้าว โอ้นั่งสบายอันนี้มันอยู่ในเรื่องอะไรอ่ะแม่ซูมเฟรมหน่อยซินั่นครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ตาหุ่นยนต์แดงเลยลูกนู่นตาแดงเลยแม่ซูมขึ้นไปตาข้างบนนู่นโอ้โห อันนั้นคือตัวอะไร ออปติมัสพรามข้างบนก็มีอีกนะไปเดี๋ยว ลุงพลพาไปชมครับ ไหนเนาะ อ่ะไป อ่าเมื่อขึ้นมาด้านบนนะครับ ตู้แก้วนี่ก่อนเลยครับอ่าแม่ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยซูมให้น้องๆดู ซูมให้น้องๆดูนะครับ ก็จะเป็นหุ่นเหล็กนะครับโมเดลนะครับที่สร้างมาจากเศษเหล็กนั่นเองครับ โอ้สวยเนาะแม่ อ่า ครับผมอ่ะมาดูนี่ต่อเลยครับ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นงานฝีมือนะ ทำมาจากตะปูแม่ซูมมาใกล้ๆเลย องค์พ่อรอห้าเนี่ยน้องๆนี่ทำจากตะปูนะตอกไปทีละอันนะครับ บางๆเข้มๆเนี่ยครับ ก็จนมากลายเป็นองค์พ่อรอห้า ถัดมาซ้ายมือ เป็นรอเก้าของเรานี่เองครับดูสิครับ นี่ หมุดตะปูเล็กๆแบบนี้ แล้วเอามาต่อนะครับเล่นเงาเล่นแสงนะครับ จนใหญ่ ขนาดนี้เลยนะสวยเนาะแม่เก่งมาก
สวยมาก
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น องค์พ่อรอเก้าของเราเหมือนกันนะครับทำมาจากน็อต ทำมาจากน็อต
อ้าว
น้องเฟรมนี่ ทำมาจากน็อตโอ้โหอันนี้ก็สวยงานฝีมือ โอ้โหขอชื่นชม ส่วนนี้ก็แผ่นโดยรวมก็ได้ครับมีสมเด็จย่าแล้วนะครับแล้วก็รอสิบของเราเองแล้วก็พระเทพครับ อ่ะแผนให้ชมบรรยากาศด้านล่างเลยบรรยากาศด้านล่างนะนี่ ขวามือที่ลุงพลเดินเข้ามาตะกี้นี้นะเนี่ยครับแผ่นเข้าไปนู่นเลย ครับโอ้โห นู้นก็จะเป็นออปติมัสพรามนะบันไดตรงนู้นขึ้นได้ด้วยนะน้องๆมัมมี่ก็มี ใหญ่มาก เหมือนมากทำจากเศษเหล็กนะดูสิครับ ทีแรกนึกว่าเป็นผ้านะ แต่ทำจากเศษเหล็กครับมัดม้วนลงมาเนี่ยซูมลงมาเรื่อยๆเลยแม่ซูมลงมานี่ครับมัดม้วนลงมาเห็นไหมครับเหมือนจริงมาก ไปไปดูจุดอื่นกันบ้างครับ นี่ครับส่วนโซนนี้นะครับเป็นโซนรูปภาพนะครับที่ทำมาจากตะปูนั่นเองเดี๋ยวลุงพลพาไปดูนะครับผมนี่ครับ องค์พ่อพิฆเนศ ก็ตอกทีละตัวนะโอ้เป็นงานศิลป์ที่ต้องใช้ฝีมือนะ นี่ก็องค์พ่อพิฆเนศอีกรูปนึงครับ แผ่นขวามาเลยครับนี่ครับ โอเคก็จะคล้ายๆกับอ องค์ พ่อรอเก้ากับรอสิบ ข้างบนตะกี้นี้นะครับอ่ะ โอเค ทุกคนโซนตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะใครเดินหิวหิวไม่เมื่อยนะมานั่งพักตรงนี้ได้ครับอยู่ด้านหลังสุดเลยครับผมเดินมาเลยนะในนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับก็สั่งได้ครับเด็กๆก็ทานได้นะมีพิซซ่ามีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวอีกหลายอย่างเลยครับไอติมก็มีนะครับนี่คือบรรยากาศร้านนะ มีทั้งนั่งด้านนอกนะครับแล้วก็นั่งในแอร์ด้านในเนี่ยครับ Open Welcome เนี่ยครับผมเขาจะติดไว้ว่า ห้องแอร์สำหรับทุกๆคนนะไปเลยอ้อลุงพลลืมบอกน้องๆมีที่ระบายสีด้วยนะน้องเฟรมก็จัดไปแล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ไปครับเดี๋ยวลุงพลพาไปด้านในนะน้องเฟรมกับแม่น้อย กินก๋วยเตี๋ยวกับระบายสีอยู่ด้านในแล้วครับนี่ครับและนี่คือบรรยากาศด้านในห้องแอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็สามารถ สั่งอาหารเข้ามานั่งในนี้ได้นะ สั่งกาแฟกาแฟมากินได้ครับผมนี่ครับบรรยากาศด้านในบรรยากาศก็โอเคนะแม่ มีเพลงสากลฟังนะครับแล้วก็ดูสิ <laughs> ดูถ้วยก๋วยเตี๋ยวเขาเก๋นะ เนี่ยครับผม นะครับ ของลุงพลนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะของเฟรมก็มาม่าหมูสับน้ำใสของแม่น้อยก็อะไรนะแม่ ต้มยำโอเค ส่วนน้องเฟรมก็ซื้อ อันนี้ครับมาระบายสีไม่แพงนะชุดละสี่สิบเก้าเองทุกคนเนี่ยครับผม ใช่เนซุโกะเนี่ยครับผมบรรยากาศร้าน โอเคนะ นี่ครับน้องๆครับที่นี่นะครับยังมีคุกกี้ที่เป็นเหล็กด้วยนะน้องเฟรมน้องเฟรมมาซื้อคุกกี้ที่เป็นเหล็กมาแล้ว ราคาก็ไม่แพงนะ อันนี้หนึ่งชิ้นนะ เนี่ยครับเหมือนเหล็กมากครับน้องๆแต่มันกินได้นะมันคือช็อกโกแลตค้อนหนึ่งนะ แล้วก็หัวเทียนหนึ่งอ่ะโอเค มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณป้าเขาคิดเงินก่อนลูก เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบนะครับโอเคเดี๋ยวสแกนให้นะ อ่าตอนนี้น้องเฟรมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าป่าไปหาคุณแม่กันลูกป่ะ นี่น้องเฟรมก็กำลังกินขนมเหล็กอยู่นะครับโอ้โหกินค้อนเหล็กได้ยังไงเนี่ยลูกอร่อยไหม ไหนกัดสิกัดแค่หนึ่งคำโอเค อ่ะหนึ่งคำ อืมเนี่ยครับผมอร่อยไปเลย น้อยๆน้องเฟรมบ๊ายบายหน่อย โอเค ทุกคนครับสำหรับบ้านหุ่นเหล็กอ่างทองก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของพวกเรานะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอ้อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับบ้านหุ่นเหล็กอ่างทอง